และแล้วเราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สี่แล้วนะครับคุณผู้ชม อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวอำเภอสันทรายนะครับอำเภอสันทรายเป็นอำเภอที่ใกล้เมืองเป็นอำเภอที่น่าอยู่เป็นอำเภอที่น้ำไม่ท่วมอำเภอสันทรายเป็นอำเภอที่เดินทางสะดวกนั่นจริงแค่ส่วนเดียวนะครับอำเภอสันทรายไม่ได้ใกล้เสมอไปอำเภอสันทรายไม่ได้น่าอยู่เสมอไปอยู่ที่ว่าการใช้ชีวิตที่เหมาะสมสำหรับแต่ละคนนะครับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงตัวอำเภอสันทรายกันนะครับลงลึกถึงการใช้ชีวิตต่างๆแต่ละพื้นที่นะครับสำหรับตัวอำเภอสันทรายนะครับจะตั้งอยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเชียงใหม่นะครับซึ่งตัวอำเภอสันทรายนั้นเป็นอำเภอที่ใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชมความยาวนะฮะของตัวอำเภอตั้งแต่หัวจนถึงท้ายนะครับถ้าเราวิ่งจากจุดเริ่มต้นของตัวอำเภอนะครับจะเริ่มตั้งแต่แถวแถวรวมโชคนะครับยาวไปเรื่อยๆนะครับตามถนนหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งตั้งแต่หัวอำเภอจนถึงท้ายอำเภอมีระยะทางประมาณสามสิบห้ากิโลนะครับซึ่งถ้าหากเราจะอยู่สันทรายช่วงต้นอันนี้ก็ใกล้เมืองหน่อยแต่ราคาที่ดินจะสูงถ้าอยู่ในช่วงของประมาณช่วงกลางๆของอำเภออันนี้ก็ราคาที่ดินจะถูกหน่อยถ้าอยู่ในช่วงของปลายๆนะครับโซนนี้ราคาที่ดินยังไม่สูงนะครับคุณผู้ชมแล้วทำไมอำเภอนี้ถึงเป็นอำเภอที่น่าอยู่ล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับตัวสันทรายนะครับเขาจะใช้ถนนเส้นหลักอยู่สองเส้นนะฮะคือหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งแปดนะครับเวลาจะเข้าเมืองนะผมจะอ้างอิงตามถนนเส้นซูเปอร์ไฮเวย์นะครับถ้าหากว่าสามารถเดินทางมาถึงตัวเส้นซูเปอร์ไฮเวย์นั้นสามารถเดินทางไปหาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆได้ครบถ้วนเลยนะครับเส้นซูเปอร์ไฮเวย์มีอะไรบ้างนะครับถ้าเราวิ่งเข้ามาถึงตัวเส้นซูเปอร์ไฮเวย์นะครับตรงปากทางจะมีโรงพยาบาลเทพปัญญาเมื่อเราเลี้ยวซ้ายไปก็เจอเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับถัดไปก็จะเป็น Big C Extra นะครับเลยไปอีกนะฮะ Index Living Mall ถัดไปนะครับ Makro ถัดไปอีกนะครับเป็น Big C ดอนจันเลยไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีไทยวัสดุบุญถาวรนะฮะจะอยู่เกาะตามถนนเส้นนี้เลยนะครับรวมถึงตัวโรงพยาบาลนะครับก็จะมีอยู่ สองสาม แห่งนะฮะมีโรงพยาบาลเทพปัญญามีโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับเราเลี้ยวขวาไปนะครับก็จะเจอโรงพยาบาลลานนาถัดไปอีกนะครับก็สามารถเข้าไปในตัวนิมมานได้และถ้าหากเราจะไปสถานีขนส่งอาเขตก็ใกล้นะครับสถานีรถไฟก็ไม่ไกลนะอยู่ใกล้ๆกันหรือโรงเรียนต่างๆก็จะเกาะกลุ่มอยู่ละแวกในเมืองนะฮะฉะนั้นเรามาจากสันทรายเดินทางมาแป๊บเดียวก็ถึงจุดสำคัญต่างๆทั้งหมดนี้แล้วนะครับอีกพื้นที่หนึ่งนะครับก็คือตัวสนามบินนะฮะสนามบินเราไม่จำเป็นที่ต้องวิ่งเข้ามาถึงซูเปอร์ไฮเวย์ก็ได้เราสามารถวิ่งตัดไปทางวงแหวนรอบสามหรือวงแหวนรอบสองก็ได้อีกเช่นกันนะครับถ้าหากเราวิ่งมาจากเส้นวงแหวนรอบสองเราก็แค่เลี้ยวขวาเข้าถนนเส้นมหิดลตรงไปไม่ไกลนะก็ถึงสนามบินแล้วใช้เวลาเดินทางจากตัวสันทรายไปสนามบินประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีไม่เกินนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเราวิ่งถนนเส้นวงแหวนรอบสองลอดอุโมงค์อย่างเดียวนะครับตรงนี้รถไม่ติดนะ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับตรงตัวถนนวงแหวนรอบสองก็จะมีตลาดรวมโชคใหญ่ๆตรงนี้นะครับมีทุกอย่างเลยเป็น community mall ขนาดใหญ่นะครับทั้งตลาดสดของใช้ต่างๆนะครับร้านอาหารทุกอย่างอยู่ในนี้ทั้งหมดรวมถึงตอนนี้มีริมปิงเปิดใหม่นะครับอยู่ตรงสันพเนตรตรงนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตรงวงแหวนรอบสามยังมีโฮมโปรนะครับไทยวัสดุเปิดใหม่เหมือนกันร้านอาหารโอกระจูก็อยู่ตรงวงแหวนรอบสามนะฮะคุณผู้ชมหรือถ้าคุณผู้ชมจะไปศูนย์ราชการนะครับก็สามารถเลี้ยวขวาตรงรวมโชคนะครับตรงไปเรื่อยๆนะแล้วก็ลอดอุโมงค์ห้านาทีนะครับไม่เกินนี้ถึงศูนย์ราชการแล้วนะครับถือว่าเป็นอำเภอที่เดินทางไปทุกทุกที่ได้สะดวกเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นนะฮะถัดไปทางทิศเหนือตรงขึ้นไปอีกนะครับก็จะมีมหาลัยนะฮะมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะเป็นมหาลัยใหญ่ๆเลยนะครับจะอยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงลึกการใช้ชีวิตแต่ละจุดแต่ละพื้นที่กันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูตัวแผนที่กันนะครับสำหรับตัวพื้นที่ที่ผมแบ่งออกมานะครับผมจะแบ่งเป็นห้าพื้นที่ด้วยกันนะครับเรื่องของการใช้ชีวิตการลงทุนต่างๆนะครับก็แยกหมวดกันไปนะเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไปทีละส่วนนะครับช่วงต้นอันนี้ใกล้เมืองสุดนะช่วงกลางตรงนี้นะครับก็จะอยู่กลุ่มของที่อยู่อาศัยนะครับช่วงนี้ก็เป็นโซนมหาลัยโซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบที่อยู่อาศัยเหมือนกันและช่วงปลายๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ราคาไม่สูงนะการใช้ชีวิตต่างๆแต่ละพื้นที่นั้นแตกต่างกันไปไม่ใช่ว่าพอพูดถึงตัวสันทรายแล้วจะเหมือนกันหมดทุกทุกที่ไม่ใช่แบบนั้นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ตรง จากซูเปอร์ไฮเวย์ก่อนนะครับจริงๆแล้วตัวสันทรายเนี่ย เขาจะเริ่มจากตรงรวมโชคแต่ว่ามันจะมีตัวเขตของอำเภอเมืองนะครับที่ อี พี ที่สองนะครับที่เราพูดถึงอำเภอเมืองนั้นเราไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันหลุดตัวซูเปอร์ไฮเวย์มาแล้วนะฮะผมจะพูดเกี่ยวกับพื้นที่ของตัวอำเภอเมืองสักนิดนึงนะครับในคลิปนี้เลยละกันนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่มันเชื่อมต่อกันนะครับสำหรับตัวซูเปอร์ไฮเวย์หลักๆตรงนี้นะครับ ตัวที่อยู่อาศัยนะฮะถ้าเกาะตามถนนตรงนี้นะเริ่มจากตัวเซ็นทรัลก่อนนะครับเซ็นทรัลอยู่ตรงนี้นะเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับถ้าหากคุณผู้ชมนะครับจะอยู่อาศัยหรือลงทุนตรงนี้ก็อาจจะมองเป็นกลุ่มคอนโดได้นะครับคอนโดที่อยู่รอบๆตัวเซ็นทรัลอันนี้มีชาวต่างชาติมาเช่าเยอะนะนะฮะซื้อคอนโดไว้ปล่อยเช่าอันนี้สบายเลยนะครับซึ่งพื้นที่ต่างๆที่จะเหลือสร้างคอนโดนั้นมีน้อยเต็มทีแล้วคุณผู้ชมตรงนี้ก็ลงทุนได้นะครับแล้วก็ในฝั่งของ ตัว Big C นะครับโซนนี้หลัง Big C ก็จะมีตัวคอนโดแล้วก็มีพวกออฟฟิศต่างๆฉะนั้นจะมีกลุ่มคนทำงานนะที่พักอยู่ในตัวอำเภอนี้นะครับแล้วก็เดินทางมาทำงานโซนนี้เยอะเหมือนกันนะครับอ่าก็ตรงนี้แหละเขตเมืองนะฮะ ถัดมานะเดี๋ยวเราจะวิ่งตามถนนเส้นนี้นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับเข้ามาถึงตัวตลาดรวมโชคนะตัวตลาดรวมโชคปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าเขตสันทรายละนะฮะก็จะมีโลตัสอยู่ตรงนี้อยู่มุมนี้นะครับแล้วก็มี ตัวตลาดรวมโชคนะใหญ่ๆอยู่มุมนี้นะครับนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าโซนนี้เนี่ยจะมีกลุ่มหมู่บ้านจัดสรร เยอะมากคุณผู้ชมหลายพันหลังนะฮะตั้งแต่วงแหวนรอบสองจนถึงวงแหวนรอบสามกลุ่มนี้เนี่ยมีหมู่บ้านจัดสรรแต่ว่าโครงการของแถวๆนี้โครงการใหม่ไม่ค่อยมีแล้วนะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโครงการเก่านะครับเพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีที่ดินให้พัฒนาละนะฮะหรือถ้าจะพัฒนาจริงๆเนี่ย มันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับ อ่ะเลยขึ้นมาอีกนะฮะเลยขึ้นมาเลยจากตัวรวมโชคมานะครับฝั่งซ้ายกลุ่มนี้นะครับก็จะมีบ้านหลังใหญ่ๆนะบ้านหลังใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆไซส์สิบกว่าล้านนะก็จะเกาะเกาะอยู่กับแถวๆนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับในท่อนแรกที่น่าอยู่อีกที่หนึ่งนะเราขยับมามุมนี้นะครับตรงนี้มีตลาดสามแยกนะคุณผู้ชมตรงนี้มีตลาดสามแยกนะฮะแล้วก็มีริมปิงซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงนี้นะครับแยกแม่กวงอยู่ตรงนี้นะถ้าเราอยู่เกาะเกาะกับตัว ถนนเส้นนี้นะก็ยังสามารถเข้าเมืองเข้าออกเมืองได้ง่ายนะครับในโซนแรกถือว่าเป็นกลุ่มที่ อยู่ติดกับในเมืองเลยนะครับถ้าได้เดินทางเข้ามาข้างในเมืองตรงนี้นะตรงข้างล่างตรงเนี้ยบ่อยๆนะฮะก็อยู่บริเวณนี้ได้นะครับช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับช่วงเช้าฝั่งขาเข้าก็จะรถติดหน่อยนะครับส่วนฝั่งขาออกก็จะเป็นช่วงเย็นนะจะรถติดหน่อยนะครับในส่วนต่อมาเนี่ยจะเลยจากตัว หลังวงแหวนรอบสามไปเลยจากแยกลิขิตชีวันตรงนี้มานะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเลยแยกแม่กวงไปนะฮะถ้าเราอยู่เกาะเกาะตามถนนเส้นนี้นะคุณผู้ชม รัศมีนะครับจากถนนเข้าไปประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะฮะตรงนี้ก็น่าอยู่นะถ้าเราจะเข้าเมืองบ่อยๆนะครับอยู่ประมาณแถวๆนี้นะเวลาเราออกมาเส้น หนึ่งหนึ่งแปดเนี่ย นะฮะก็กลับรถนะครับตรงเข้ามาในเมืองก็ง่ายนะครับส่วนอีกฟากฝั่งหนึ่งนะฮะทางด้านนี้ก็อยู่ก่อนถึง มหาลัยแม่โจ้นะครับถ้าอยู่เลยมหาลัยแม่โจ้เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องรถติดช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับตรงแถวแถวโรงพักก่อนถึงแม่โจ้นะอ่าฝั่งเนี้ยเกาะเกาะตามถนนเส้นนี้แหละขึ้นมาจากแยกลิขิตชีวันนะครับเลยขึ้นมาเจอแลนด์แอนด์เฮาส์นะฮะอยู่ถัดจากเลยแลนด์แอนด์เฮาส์ไปอีกนิดนึงนะครับตรงนี้ได้อยู่นะครับเข้าตามซอยต่างๆแถวๆนี้ นะครับราคาที่ดินแถวนี้ราคาที่ดินแถวนี้ก็ยังไม่สูงเท่าไหร่ฉะนั้นบ้านในกลุ่มโซนนี้เนี่ยจะถูกกว่าบ้านโซนกลุ่มแรกนะฮะโซนนี้นะรวมถึงติดกับฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งเส้น หนึ่งหนึ่งแปด นี้ด้วยนะฮะตรงนี้ก็อยู่ได้นะครับอยู่ได้เข้าออกเมืองทุกๆวันเนี่ยที่จัดให้อยู่พื้นที่ที่สองก็เพราะว่าเลยจากตัววงแหวนรอบสามมาแล้วนะครับก็ยังเจอปัญหารถติดในช่วงเช้าตรงนี้นะครับแต่ว่าในฝั่งของเส้นดอยสะเก็ดตรงนี้ไม่มีปัญหาละเพราะว่ามีแยกแม่กวงทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับราคาที่ดินส่วนแรกนะครับที่ก่อนถึงแยกรวมโชคตรงนี้ตารางวาละ สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น นะครับพอเลยจากตัววงแหวนรอบสองนะครับส่วนนี้นะฮะราคาที่ดินก็ราวๆประมาณหมื่นกว่าถึง สองหมื่น นะครับก็หมื่นหมื่นปลายๆนะฮะยังพอมีอยู่นะครับจนถึง สองหมื่น กว่านะฮะ พื้นที่ในโซนนี้นะครับราคาที่ดินราคาตารางวาละประมาณ หมื่น นะครับ หมื่น จนถึง สองหมื่น กว่านะครับแล้วแต่แต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีราคาตารางวาละหมื่นกว่าๆเยอะนะครับตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับว่าราคาที่ดินนั้นจะไล่เรียงกันไปนะครับช่วงต้นแพงสุดนะครับถัดมาก็ สองหมื่น กว่าเลยข้ามถนนนะแค่ข้ามถนนนะครับราคาก็จะต่ำลงมานะครับก็ราคาก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับทั้งหมดนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางแล้วก็ผังเมืองด้วยนะครับส่วนต่อมานะครับส่วนต่อมาที่เราจะพูดถึงผมอยากจะพูดถึงตัวแม่โจ้กันก่อนนะครับ ด้วยความที่มีมหาลัยแม่โจ้ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับก็เลยทำให้โซนนี้เนี่ยตัวหน้ามหาวิทยาลัยแล้วก็หลังมหาวิทยาลัยเนี่ยมีกลุ่มหอพักร้านอาหารต่างๆนะฮะเยอะเลยและยิ่งปีนี้นะคุณผู้ชมนักศึกษาที่มหาลัยแม่โจ้เยอะนะครับหอพักโซนนี้เนี่ยเต็มหมดเลยนะฮะกลุ่มนี้เนี่ยมองเป็นลงทุนจะดีกว่านะครับราคาที่ดินนะจะโดดขึ้นสูงนะครับหมื่นกว่าจนถึง สองหมื่น กว่านะโซนนี้นะครับลงทุนลงทุนเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะครับตรงนี้ลงทุนได้อยู่นะครับเน้นหน้ามหาลัยแล้วก็หลังมหาวิทยาลัยนะฮะตรงนี้ยังได้อยู่นะครับแต่ถ้าเลยไปไกลแต่ถ้าเลยไปไกลเกินไปเนี่ยเราก็เผื่อนะเผื่อไว้หน่อยนะคุณผู้ชมเผื่ออนาคตมีนักศึกษาน้อยลงหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ของเรายิ่งใกล้มหาลัยยิ่งดีนะครับพอถัดจากตัวมหาวิทยาลัยนะครับโซนนี้เป็นโซนป่าไผ่นะป่าไผ่เนี่ยอันนึงที่ผม ที่ผมแปลกใจคือ ตั้งแต่ช่วงต้นนะต้นทางนะครับจากจากแถวแถวรวมโชคมาเนี่ยจะมีเป็นพวกบ้านจัดสรรทั่วไปนะครับเป็นบ้านจัดสรรบ้านเดี่ยวหลังไม่ใหญ่มากแต่ที่งงคือหลังมหาลัยนะฮะจะมีบ้านไซส์ใหญ่ตระกูลกลุ่มบ้านหรูไซส์ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านเนี่ยเยอะเลยนะฮะเพราะว่าคนมาอยู่เยอะนะอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ใกล้กับเขาตรงนี้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้มีเขื่อนนะฮะด้านหลังนี่ติดกับเขื่อนแล้วก็มีภูเขาโซนนี้จะเย็นกว่าในเมืองนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่เกษตร นะฮะรวมถึงมีพื้นที่อยู่อาศัยต่างๆแต่ว่ากลุ่มบ้านเนี่ยมี บ้านไซส์เล็กก็มีนะล้านกว่าก็มีนะครับแต่อยู่ๆเราขับรถไปนะเราจะเจอบ้านไซส์ใหญ่ๆนะคุณผู้ชมมีนะอยู่โซนเนี้ย นะครับนะแต่ว่าการใช้ชีวิตของกลุ่มที่อยู่แถวนี้เนี่ยบางคนบางทีเขาอาจจะไม่ได้เข้าเมืองทุกๆเช้าเย็นไงก็อยู่ที่นี่ประจำถือว่าเป็นอีกโซนหนึ่งที่เดินทางสะดวกนะไม่เน้นแบบต้องเข้าออกส่งลูกไปโรงเรียนตอนเช้าหรือว่าไปเบียดกับคนอื่นก็ตรงนี้ก็เป็นโซนพักผ่อนอีกจุดหนึ่งได้นะครับราคาที่ดินแถวนี้ถ้าช่วงต้นๆนะครับหรือติดถนนใหญ่นะราคาหมื่นกว่า สองหมื่น แต่ถ้าลึกๆเข้าไปนะครับราคาตารางวาละหลักพันนี่มีให้เลือกเยอะเลยนะครับโซนกลุ่มๆนี้นะ และมีแนวโน้มนะครับที่ตัดถนนวงแหวนรอบสี่ผ่านมาแถวแถวนี้นะครับถ้าถนนตัดผ่านชูบแถวนี้นะคุณผู้ชม ตรงนี้ที่จะมีราคาขึ้นนะครับ ของกรมทางหลวงนะครับก็มีการศึกษาความเหมาะสมของถนนเส้นนี้อยู่นะฮะ นี่ที่สำคัญเนี่ยอยู่หน้านี้นะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ อ่าหน้านี้ เนี่ยนะฮะ อันนี้คือแนวนะครับแนวศึกษานะฮะที่จะมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเกิดตัววงแหวนรอบสี่นะครับซึ่งเชียงใหม่อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะ ว่าในตัวเมืองนะครับฝั่งดอยสุเทพเนี่ยขยายไม่ได้ละโอกาสที่จะขยายนะครับก็จะออกมาทางฝั่งทิศตะวันออกทางด้านนี้นะครับ ถ้าอยากจะซื้อถือไว้ยาวๆ ซื้อตรงนี้ไว้ได้ซื้อยาวแบบเป็นสิบปีเลยนะหรือถ้าอยากจะได้ พื้นที่ที่อยู่ในยามเกษียณนะครับราคาไม่สูงมากต้องการงบไม่สูงตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเขื่อนที่คอยปล่อยน้ำมาอยู่โซนนี้น้ำดีดินดีอากาศดีนะครับแล้วก็อาจจะได้วิวเขาด้วยนะต้องไปเลือกแปลงเอานะครับ พื้นที่ส่วนสุดท้ายของเรานะครับตรงนี้เนี่ยจะเลยจากตัวแถวแถวโรงพยาบาลสันทรายไปนะครับ ตรงนี้ตำบลแม่แฝกนะครับตำบลแม่แฝกนี่เป็นตำบลที่ยาวมากนะพอเลยจากโรงพยาบาลสันทรายเนี่ยครึ่งหนึ่งจะเป็นตำบลหนองหานนะครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งนั้นเป็นตำบลแม่แฝกนะฮะตำบลแม่แฝกเนี่ยจะมีตลาดใหญ่ๆนะครับคือตลาดเจดีแม่ครัวอันนี้คุณผู้ชมไปจับจ่ายใช้สอยพวกอาหารต่างๆนะหรือของสดต่างๆเนี่ยเจดีแม่ครัวมีเยอะนะครับแล้วก็ของถูกด้วยนะฮะถ้าเราขับรถลงไปเรื่อยๆคือเมื่อก่อนเนี่ยตำบลแม่แฝกก็เดินทางลำบากเพราะว่าเป็นถนนสองเลนแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยตัดเป็นสี่เลนหมดแล้วนะยาวสุดสุดอำเภอเลยนะครับฉะนั้นการเดินทางของถนนเส้นนี้ถือว่าสะดวกสบายมากนะครับแล้วก็เราสามารถฝากท้องไว้ได้กับที่ตลาดเจดีแม่ครัวได้นะครับเมื่อเราขับรถไปฝั่งซ้ายเนี่ยจะติดกับอำเภอแม่ริมนะครับฝั่งขวาจะติดกับตีนเขา นะคุณผู้ชม แล้วก็โซนนี้เนี่ยน้ำดีดินดีนะครับเวลาที่เราจะอยากทำพวกเกษตรต่างๆบ้านพักวัยเกษียณหาที่ดินที่ราคาไม่สูงอยากจะได้สวนลำไย พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เกษตรดินดีนะครับเพราะว่าติดภูเขาด้วยนะฮะตรงนี้มีเขื่อนนะครับมีเขื่อนที่คอยปล่อยน้ำเข้ามานะฮะฉะนั้นโซนนี้เนี่ย อุดมสมบูรณ์นะครับราคาที่ดินไม่แพง ข้อดีก็มีนะครับแต่ว่ามีหลายท่านนะมีบ่นเข้ามาว่าโซนนี้มีตัว โรงงานหรือเปล่า นะฮะก็มีเป็นจุดๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนิดนึงนะครับถ้าจะเลือกซื้อแถวนี้นะก็จะมีโรงงานบ้างนะครับแต่ว่าเป็นโรงงานไม่ใช่เป็นโรงงานหนักนะฮะ เป็นโรงงานแบบโกดังเก็บของอ่านู่นนี่นั่นก็ไม่ถึงว่าเป็นเป็นหนักอะไรนะคุณผู้ชมก่อนซื้อก็อาจจะดูจากในแผนที่ดูนะครับ ว่าจุดที่ตั้งของตัวโรงงานอยู่ที่ไหนบ้างนะก็อาจจะหลบๆหน่อยได้นะครับอันนี้อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะให้ดูคร่าวๆดูตามหลังคาแล้วกันนะครับ อ่าดูตามหลังคานะฮะก็ไม่ถึงกับมากนะครับก็มีบ้าง นะฮะอย่างโซนฝั่งด้านขวาเนี่ยติดกับตีนเขาตรงนี้ก็มีคลองชลประทานฝั่งซ้ายมีแม่น้ำปิงนะครับคลองชลประทานก็คอยส่งน้ำให้กับ คนที่อยู่แถวเนี้ยคอยใช้น้ำอะไรต่างๆนะฮะ โซนแม่แฝกนะครับถือว่าเป็นที่เราอยู่แบบ วัยเกษียณนะครับไม่เน้นเข้าในเมืองบ่อยนะฮะเพราะว่าจะอยู่ช่วงท้ายๆละนะถ้าจากตรงนี้เข้าไปในเมืองก็ประมาณยี่สิบกว่าโลนะครับ ก็ถือว่าถือว่าไม่สะดวกนะฮะในการที่ต้องเดินทางเข้าเมืองในทุกทุกเช้าหรือทุกๆเย็นนะครับอันนี้ก็เน้นอยู่แบบยาวๆนะ นะฮะก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว อี พี ที่สี่ในเขตอำเภอสันทรายคุณผู้ชมชอบแบบไหนสถานที่แบบไหนพื้นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอำเภออะไรรอติดตามกันนะครับวันนี้ต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วไปแล้วนะครับสวัสดีครับ